สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยเล่นเองขำเองนะคะ อย่างนี้เขาไม่ขำกันนะคะก็สวัสดี Hello สามี
Don't ask me for a McDonald's because I ain't getting it. Bloody people are mad. Queuing right the way around the building.
Yeah. Uh, tomorrow can I have some
But if you want it tomorrow,
burger?
go and get in the queue now. And you'll have it by tomorrow.
<laughs> สามีเพิ่งอ่าอันนี้คือสามีเพิ่งกลับจากเอ่อมอริสันนะคะมอริสันก็ตรงที่มอริสันเนี่ย ก็จะมีแมคโดนัลล์นะคะ มี เอ็ม แอนด์ เอส แล้วก็มีอ่าอ่า บี แอนด์ เอ็ม อะไรเงี้ยจะมีประมาณนั้นนะ ก็วันไหนเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าไปซื้ออาหารการกินกันมานี่ก็คือแบบว่าแมคโดนัลล์เขาเปิดเป็นวันแรกนะเมื่อวาน วันนี้เป็นวันที่สองเขาบอ กว่า
You want to go to the woods?
yes
Weather's all right, seem all right.
สามีบอกว่าเธอจะไปเดินป่าไหมดิฉันบอกว่าจะไปอ่ะเดี๋ยวคุยกันเรื่องแมคโดนัลล์ก่อนนะคะท่านผู้ชมก็คือแมคโดนัลล์เนี่ยเขาเพิ่งเปิดอ่ะเมื่อวานนี้แล้วก็เป็นวันนี้วันที่สองนะคะ ในแคนวี่ของเรานี่นะคะเขาเพิ่งไปมาแล้วเขาก็เห็นเขาบอกว่า เธออย่าถามฉันว่าแมคโดนัลล์เนี่ยมีคนต่อคิวมากน้อยแค่ไหน อันนี้ยาวเป็นหางว่าวถ้าเป็นก็เลยบอกว่าฉันอยากจะกินน่ะ กินอาหารอาหารเช้าของแมคโดนัลล์นะเขาเรียกอะไรเบอร์เกอร์ What you call burger muffin อะไรสักอย่างดิฉันนึกไม่ออกนะดูสิ ภาษาอังกฤษเนี่ย เอาจริงๆนะภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะ What you call McDonald breakfast? McDonald breakfast เป็นเหมือน McDonald
Sausage, sausage McMuffin.
sausage mum and muffin
Sausage McMuffin.
sausage muck muffin <laughs> ดิฉันเนี่ย คือเข้าใจเวลาเขาพูดมาเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้มันคือนะ มันคืออะไรนะ แต่ดิฉันออกเสียงไม่ถูก เพราะดิฉันไม่เคยออกเสียง ไม่เคยพูดเลยภาษาอังกฤษไม่ใช่ว่าไม่เคยพูด พูดแต่พูดน้อยมากนะคะก็อุ๊ยนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรเนี่ย ตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวป่า <laughs> Wood W O O D wood wood แปลว่าป่า jungle ก็แปลว่าป่า เมียฝรั่งสอนภาษาสอนภาษาอังกฤษให้กับตัวเอง wood How we get to the wood?
The car.
By the car. Benefit or benefit or around here?
Hadley.
Hadley. Go Hadley ท่านผู้ชม เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณไปเที่ยวป่ากันนะคะ ซึ่งมันไม่อยู่ใน plan นี้เลยนะคะโอ้ยดีใจจริงๆเลยนะคะที่จะไปเที่ยวป่า ฝนเพิ่งจะตก จริงๆวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะตอนเช้า ที่อังกฤษอากาศไม่ดีนะตอนเช้า คือตื่นขึ้นมาดิฉันเห็นแบบว่าเออฝนมันตกเมื่อคืนนี้ตกเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่า decking ของเราเนี่ยพื้นข้างนอกนี่มันเปียกนะฮะเดี๋ยวอึมครึมอึมครึมอึมครึมแล้วก็มีการฝนตกแล้วก็มีลูกเหมือนคล้ายๆลูกเห็บนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วก็มีแดดออกพอแดดออกปุ๊บเนี่ยนะคะก็ยังมืดๆอยู่นะข้างนอกยังดูเหมือนแบบมืดๆอยู่นะอาจจะไปเดินป่าอาจจะฝนตกก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่าตอนนี้ดิฉันต้องขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูทะมัดทะแมงมันยังไม่ทะมัดทะแมงเหรอเนี่ย <laughs> กว่านี้นะเราไปเดินป่ากันนะคะท่านผู้ชมตอนนี้รอสามีอยู่นะสามีกำลังกำลังปิดประตูอยู่นะเราก็แบบว่าเออเปิดอะไรกระจกนะเราอยากรู้ว่าเขาสนทนาอะไรกันข้างนอกเราไม่ใช่คนเผือกสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม <laughs> จริงพี่นินไม่ใช่คนชอบฟังคนอื่นพูดอะไรมากมายนะแต่ว่าถ้าอยากจะพูดอะไรเยอะๆเนี่ยเราต้องฟังคนอื่นให้เยอะด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้เราก็นะกำลังจะออกไปเดินป่าแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยจะไปเดินป่านะฉันจะไปเข้าป่าอาจจะมีม้ามีแมวอยู่ในนั้น <laughs> ดิฉันคงว่าไม่มีปรินาอยู่ตรงนั้นด้วยนะจ๊ะเพื่อไปข้างบ้านดิฉันเป็นคนที่นิสัยดีมากๆนะคะแต่ดิฉันนี่ไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> ก็คือเอาเอาจริงๆนะคือเขาเขาปลูกผักปลูกอะไรเขาก็จะมาให้ดิฉันนะแต่จะไปเดินป่ายังไงเนี่ยท่านผู้ชมฝนตกท่านผู้ชมโอ้จะได้ไปไหมเนี่ยไม่ใช่จะได้ไปไหมเนี่ยกำลังจะไปนะเนี่ยแต่ยังไม่ถึงนะท่านผู้ชมฝนตกแดดออกนะท่านผู้ชมจริงไหมจริงนี่คือถนนที่จะไป ป่านะจ๊ะท่านผู้ชมนะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นติดกับ Canvey Island นะอันนี้จะเป็นเป็นฟิตเป็นฟิตโรสนะจ๊ะ ตรงนี้มันจะเป็นภูเขานะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นภูเขาแบบประมาณนี้ อ่า ก็จะมีบ้านหลังใหญ่หลังโตมากมายนะท่านผู้ชมแบบว่า millionaire เขาอยู่กันนะคะท่านผู้ชม ก็เราก็อยากมาอยู่เหมือนกันนะดูสิ บ้านเขานี่โอ้โห ไม่รู้ว่ากี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะท่านผู้ชมเอ้ยใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากๆนะแน่นอนทุกคนต้องการบ้านที่ใหญ่โตแล้วก็สวยงามนะท่านผู้ชม เออใช่ไหมอ่าบางทีเราก็นึกๆเนี่ยแต่ถ้านึกเข้าไปลึกๆเนี่ย เราต้องการที่จะบ้านใหญ่ๆหลังโตๆไหมเราก็ไม่อยากได้นะ ถ้าเอาไปขุดไปลึกๆก็ไม่อยากจะได้นะอยากได้บ้านหลังเล็กๆ แล้วก็ดูอบอุ่นอะไรประมาณเนี้ยดู มีแบบว่ามีความสุขเนี่ยก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครผ่านเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะผ่านกิเลสตรงที่แบบว่าอยากมีอยาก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 จะได้ใหญ่ๆอยากได้เยอะๆอะไรเงี้ยพอผ่านเข้าไปลึกๆเนี่ยนะคะคุณจะรู้เลยว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่แบบว่าบ้านหลังเล็ก ดูสะอาด แล้วก็มีความสุขนะอยู่ด้วยกันแล้วก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสอะแค่นั้นน่ะที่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 คนเราต้องการนะคะโอเคไหมสวยไหมตอน นี้เราก็มา
Next road.
ถึงจุดหมายปลายทาง
Sure, the next road is another one.
แล้วนะคะตรงนี้แต่ว่าฮาวเวิร์ดกำลัง
There's another one here.
จะหา
This one might be, it's, it's just over there.
ที่ จอดรถอยู่นะจ๊ะ over there ว่าซั่น
Yeah, yeah, just over there. Look, it's all full, all the roads are full up.
ตอนนี้สามีก็บอกว่า โอ้ย ตรงไหนก็แบบว่ามีแต่รถจอดเต็มไปหมดเลย
Jesus Christ.
เขาไม่สามารถที่จะจอดได้ ก็ถ้าพูดว่าบ่นก็ ก็บ่นนะ
Go stuff this road.
แต่ฉันคุยกับอีตาฮาวเวิร์ดนะบอกว่า
Jesus Christ.
ไอ้เขาบอกว่าเขาไม่ได้บ่นนะเขาพูดเฉยๆฉันก็เลยบอกว่าพูดเฉยๆกับบ่นนี่มันต่างกันไหมฉันแยกไม่ค่อยออก เมียโง่มาก ไอ้บ่นกับพูดเฉยๆนี่แยกไม่ออก อันไหนคือบ่น อันไหนคือ คือพูดเฉยๆ พูดรำพันขึ้นมา เขาไม่เรียกว่าบ่นเหรอ เขาก็เงียบ เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ ตอนตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะข้ามถนนไปนะคะ เข้าไปเดินป่าตรงโน้นนะคะท่านผู้ชม เราจะเจออะไรบ้างในป่านะคะท่านผู้ชมไปดูกันนะ จริงๆแล้วพี่นินหาต้นไม้นะคะ ต้นอะไรต้นสะเดานะคะยังไม่เคยเจอต้นสะเดาเลยเนี่ยเขาบอกว่าที่แคนดี้สะเดาอ่ะเยอะมากมากเลยนะแต่ว่าจริงๆอาจจะผ่านมาหลายต้นแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าต้นไหนมันคือต้นสะเดานะท่านผู้ชมข้ามถนนไปตรงโน้นนะคะ โอเค นี่เลยนะท่านผู้ชม West wood.
It's quite a long way, I think.
How about quite long way? เพราะว่า Howard บอกว่าค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร How many kilometer?
I don't know.
แต่เขาไม่รู้ว่ากี่กิโล แต่เขาว่าค่อนข้างที่จะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะคะ Witness Coffee Plants in ฉันนะคะ that for at least the last two hundred year ดิฉันรู้แต่ว่ามันประมาณสองร้อยปีอะ ฉันอยากจะบอกคุณว่าดิฉันก็เดินเข้ามาได้แค่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเองนะดิฉันถ่ายรูปไปประมาณสิบรูปแล้ว
คือไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่รู้ว่าไกลรู้ได้ยังไง ไม่เข้าใจ
<laughs> แล้วก็นะคะ <sighs> ดิฉันจะบอกอะไรบางอย่างให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่า เวลาคุณเดินเข้ามาในป่าเนี่ยท่านผู้ชมคะคุณต้อง concentrate หมายถึงคุณต้องแบบว่า เรากำลังหาอะไรกิน <laughs> ไม่ใช่ เสียงไม่น่าจะมีลิงใช่ไหมมัน มันน่าจะเป็นนก นกอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม คือถ้าคุณเดินเข้าป่าเนี่ยท่านผู้ชมคะสิ่งที่คุณควรจะ <laughs> ควรจะเลยนะ ถ้าอากาศแบบอึมครึมอึมครึมเนี่ยนะคะคุณ มันมีความเย็น <laughs> คือมันเย็นมากกว่าข้างนอกมากๆเลย อุตส่าห์ใส่สองตัวแล้ว ตัวนี้คือแบบว่าไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ดิฉันหยิบตัวที่แบบว่ามาผิดนะคะท่านผู้ชม อ่าก็มันไม่มีอะไรน่าดูมากกว่าป่านะท่านผู้ชมในนี้เนี่ยก็คือเขียวสวยงาม ดูไป สามีดิฉันเดิน มีตัวอะไรบินบินผ่านหัวดิฉัน เดี๋ยวดิฉัน ดิฉันจะเข้าป่าดิฉันจะเห็นชัดๆนี่ดิฉันคือต้องถอดแว่นนะคะท่านผู้ชม เราต้องถอดแว่น <laughs> คือดิฉันมองอะไรไปหมดก็คือแบบว่าเหมือนดำๆอะไรอย่างงี้ <laughs> คือดำห่าดำห่าอะไรอย่างงี้ คุณดูต้นไม้แล้วกันเดี๋ยวจะให้คุณดูต้นไม้ ดูต้นไม้ค่ะ ดูต้นไม้ค่ะ ไปเลยค่ะ ดูต้นไม้เลยนะคะ ใครเห็นต้นเอ่อสะเดาบอกพี่ด้วยนะ สะเดาคือต้นไหนบ้าง Ash Is someone house over there? Oh yes. All right.
ตรงเราจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ในป่านะ มันคือฝั่งโน้นจะเป็นบ้านคนนะคะท่านผู้ชม แต่ป่านี่อยู่ตรงกลางเมืองนะคะโซฟี What's called? What's name? ต้นนี้เขาเรียกโซฟี
Pretty old though.
Love by all มันมีชื่อ แสดงว่า ต้นสะเดาดิฉันมันต้องมีชื่อด้วยท่านผู้ชม โอ้มันเย็นมากท่านผู้ชม เย็นจริงๆ กลัวหลงป่าไหม อย่างที่บอกเราไม่กลัว ฝั่งทางโน้นเป็นบ้าน มองไปเนี่ย ประมาณเดินไปประมาณเกือบห้าสิบเมตรนี่ก็จะเป็นบ้านคนแล้ว ฝั่งทางโน้นก็เป็นบ้าน ป่าตรงนี้อยู่กลางกลางเมือง หรือว่ากลางหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ก็ว่าได้นะ ที่มองมองอยู่เนี่ยก็คือดิฉันกำลังมองหา what <laughs> มองหาเห็ด มันมีเห็ดปลวกไหมในป่าไม่น่าจะมีใช่ไหม หาเห็ดระโงกเหรอ หาเห็ดแดงเห็ดอะไรที่แบบว่าเขาไปหากันน่ะเขาไปหาที่ไหนเขาหาที่นี่ป่ะ What's that?
Dead, isn't it?
Oh, I think it's dead. Uh, yeah, it's dead. They cut it already. Have you seen it on there? Property dead. Oh, you know how how do you know how many year?
I don't know.
So how many year? Oh,
It's a pretty damn old tree, that is.
how many year this tree? How many year? ตอนนี้คือฝนตกนะท่านผู้ชมฮาวเวิร์ดถามตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วใครจะไปรู้ไหมเนี่ย I don't know. I really don't know. I you see the map.
I don't know. <laughs>
ไม่รู้อีก คือเป็นคนที่ดู สามีเป็นคนที่ดู
It looks sick there.
แผนที่ แล้วเราก็ถามว่า แล้วคุณรู้ไหมว่าเราเดินไปตรงไหนเนี่ย เขาบอกเขาแบบแบบแบบ hold hold on see กระรอก Don't move, don't move. ฮาเวิร์ดยืนยันกล้าเลยไม่รู้เรื่อง คุณผู้ชมเห็นไหมกระรอกตัวเบ้อเร่อเต้อเลยดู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  You not see squirrel?
Squirrel.
Yeah, one, two in front of you. You not see them?
Oh, yeah.
มาดูดูสามีเดินก่อนยังไม่รู้เรื่องเลย What you call?
Squirrels.
Yeah, squirrel. เห็นไหมคะท่านผู้ชม เขาเขาน่าจะคุ้นเคยหรือชินกับมนุษย์แล้วนะ
They're gone now.
Yeah, it's over there. คุณเห็นนกไหมคะท่านผู้ชม คุณเห็นนกไหม เห็นไหมมีนกอยู่หนึ่งตัวอยู่ตรงนั้นนะคะกำลังหาอาหารอยู่ ดูมันก็ไม่ค่อยกลัวคนอยู่แล้วนะ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เธอจะเอาฉันไปออกแบบว่า magazine ที่ไหนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ดิฉันมีค่าตัวด้วยนะอะไรประมาณนี้งั้นก็ปิดไปเลยนะจ๊ะ คุณได้ยินเสียงไหมคะท่านผู้ชม เสียงฝนตกท่านผู้ชม เอาจริงๆมีคนมาเดินป่าไหมมีนะอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยก็มีทั้งรถเข็นทั้งอะไรมาด้วยนะสามีบอกว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยโอ้โหมันตายเหรอนินท่าทางจะตายฮาวเวิร์ดตายแน่ๆเนี่ยเธอเห็นไหมนกตัวนั้นน่ะบอกที่จับอยู่นั่นน่ะฮาวเวิร์ดดูมันก็ตายเหมือนกันฮาวเวิร์ดมันไม่มีหัว <laughs> สามีบอก <laughs> มันไม่ใช่นิน <laughs> มันเหมือนว่ามันไม่มีหัวแต่มันมีหัวอยู่ <laughs> ฮาวเวิร์ดเขาก็ดูแผนที่ใน Google ไปเรื่อยๆนะเขาบอกเออเออเรามาถูกทางแล้วนินเรามาถูกทางแล้ว <laughs> เออไปให้ถูกนะเดี๋ยวออกไปไม่ได้เออตรงนี้สวยเป็นอย่างนี้เมื่อกี้นี้นี่ถาม <laughs> เมื่อกี้นี้ถามสามีคุณคุณคุณได้ยินเสียงอะไร หรือเปล่า
No, I think it's this way though.
ฟังนะท่านผู้ชมฟังดีๆฟังคุณได้ยินเสียงอะไรไหมดิฉันบอกสามีว่าคุณได้ยินเสียงน้ำตกหรือเปล่า <laughs> สามีบอกว่ามันไม่ใช่เสียงน้ำตกนินมันเป็นเสียงรถ <laughs> ก็คือเราอยู่ใกล้ถนนนั่นเองนะคะแหมเราก็จินตนาการไปสิป่าขนาดนี้นะท่านผู้ชมป่าขนาดนี้นะมันก็คือมันป่าชัดๆนะท่านผู้ชมเห็นป่าอย่างนี้คุณเดินไปเดินมาคุณไม่ได้คิดว่าเออถนนมันอยู่ใกล้คุณหรอกนะคุณคิดว่าอยู่ในป่ามันต้องมีธารน้ำไหลมันมีน้ำตกอะไรประมาณนี้ใช่หรือเปล่าใช่ไหมใช่จริงๆแต่มันไม่ใช่ท่านผู้ชม เวลาอยู่ในป่าเราต้องเงียบ เพิ่งรู้ ถ้าเราไม่เงียบเนี่ย ไอ้สิงสาราสัตว์ที่เรามาดูในป่าเนี่ยมันก็จะหายหมดนะท่านผู้ชม บอกใครเนี่ยฮะ <laughs> บอกตัวเอง บอกว่านี่อยู่ตรงโน้นตรงโน้นตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ดูดูคนส่องสัตว์ ดูคนส่องสัตว์ท่านผู้ชม What is it? Where is it? What you call?
Squirrel.
Squirrel. คุณเห็นไหม คุณเห็นความน่ารักของธรรมชาติไหม ชอบใจ Apple Apple Peach สองตัวนะ เห็นสองตัวไหนนะ น่ารักอ๋อน่ารักโอ้ ไปแล้วนะท่านผู้ชมเขาไปแล้วนะฉันไม่อยากจะตามเขาไปเหมือนกันนะ แต่นี่คือเดิน เดินไปเดินมานี่รู้สึกได้ได้กลิ่น ใครมาทำธุระอะไรไว้ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อดิฉันหลอนอยู่นะคะดิฉัน ตั้งของไว้ ดิฉันเห็นประมาณเยอะสามตัวได้ ตอนนี้เห็นอยู่ประมาณสามตัว เห็นไหมคะ ดิฉันพยายามเดินไปให้มันที่ที่สุดที่สุดที่สุดของที่สุดได้นะ ฉันไม่อยากทำให้มันตกใจ บอกว่าเดินไปตรงโน้น เขาบอกอย่างเงี้ยอืม แต่ว่าเราน่าจะเดินข้ามสะพานไปนะ เพราะฉันเห็นลูกศรนะฮะ สีเหลืองๆเนี่ยติดอยู่ตรงสะพานเนี่ย บอกว่าให้ไปทางโน้น ฮาวเวิร์ดเปลี่ยนใจกระทันหัน ฉันก็คิดว่าน่าจะไปเดินไปทางนี้ เขาพูดอย่างนี้นะ เราบอกว่าอ่ะ ทำไมคุณคิดว่าต้องเดินไปทางนี้ ฉันรู้สึกว่า คือแบบว่ามี sixth sense อะไรบางอย่างบอกว่าให้เดินตามทางนี้ตามที่เมียบอก มันน่าจะเป็นทางที่ถูกต้องมันแน่ <laughs> โอ้ยอยากบอกสามีฉัน เรามาเจอจระเข้ขวางคลองท่านผู้ชม <laughs> เอาว่าบ่ไปแล้วพี่น้องเด้อไม่ไปเลย มันมีลำธารจริงๆนะ มันทำให้เหมือนว่าเราได้ยินเสียงน้ำตก เวลาได้ได้ยินแบบว่ารถมันวิ่งนะท่านผู้ชม มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่า เออ มันเป็นเสียงน้ำตกนะ อะไรประมาณนี้ และอีกครั้งนึงอยากจะบอกว่านะ อากาศมันเย็น เย็นเยือกเยือกท่านผู้ชมนะ เย็นจริงๆนะ ที่ไหนมีต้นไม้ที่นั่นมีความร่มเย็นนะเฮ้ย จริง <laughs> มีสิงสา สิงยังไม่เห็นนะคะ สายังไม่เห็น ลายังไม่เห็น สัตว์นี่เห็นแล้วนะคะเดินออกมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะแบบว่านะ ไม่ใช่ป่าละ
Uh,
อ่า เรียบร้อยนะคะ
No sliding, no shouting, no campfires, no
วัน นี้ก็ จบภารกิจเรียบร้อยนะ พาคุณมาเดินป่า ซึ่งเราไม่ได้ไปไกลมากนะคะ วัน วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ อากาศแบบว่า เออ มันมีฝนตก แล้วก็ท้องฟ้าแบบว่าอึมครึมอึมครึมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ข้างในนี่นะ ข้างในป่านี่แบบว่าค่อนข้างที่จะเย็นมากๆนะ ท่านผู้ชม เย็นจริงๆนะ พี่นินใส่ทั้งกางเกงเลกกิ้ง แล้วก็กางเกงนี่ข้างนอกแล้วเนี่ยนะ มันไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นก็แล้วไปนะคะ คือฝนตกแล้วนะคะ ดิฉันต้องวิ่งแล้วนะคะ ไปแล้วนะ ฝนตก <laughs> หนีครับผมหนี <laughs> วิ่งขึ้นรถท่านผู้ชม เย็นมาก แล้วขี้มูกโป่งเลย <laughs> ขึ้นรถหนีแล้วพี่น้อง
Westwood.
เย็นมากเลยอะท่านผู้ชม มือเย็น เย็นเย็น โอ้ย เออ ได้แบบว่าชาร้อนๆสักถ้วยนึงก็คงจะแบบว่าสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็มีเค้กด้วยยิ่งยิ่งดีนะ <laughs> ก็นะ Thank you for for what? <laughs> Oh my goodness.
She
<laughs>
walking along right.
She sexy ไง อ้าวบอกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งคือแต่งตัวแบบเซ็กซี่มากเนี่ยเขาบอกว่าทำไมต้องเดินอะไรวันนี้อ๋อบางคนนี่เขาชอบโชว์ โชว์แบบว่ารูปร่างของเขารูปรูปร่างเขาดีใช่ไหมท่านผู้ชมรูปร่างเขาดีเขาก็ต้องแบบว่าต้องโชว์ เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนผู้ชายมีซิกแพคเขาต้องการโชว์ซิกแพคของตัวเองนะท่านผู้ชม อ่ะวันนี้นะคะก็จบแค่นี้นะคะก็ขอฝากให้คุณนะ subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาคอมมงคอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่นะคุณนะช่วยมาดูหน่อยนิดนึง <laughs> ไปแล้ว bye ดิฉันทำกับข้าวดิฉันก็ ช่วง โควิดเนี่ยนะโควิด โควิดเนี่ย
Sorry, mate. Sorry, mate.
you you cannot see it because my
I can't see now. Look, right behind the car.
oh, sorry, babe.
I can see cars parked on the corner of the road.